สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็รถดั้มสวยๆจารัต พามาดูรถแบคโฮครับ CAT E120B ครับ คันนี้นะครับ คันนี้ขายนะครับคันนี้ รถใช้งานปกตินะครับตักดินใส่6ล้อทุกวันนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันที่การทำงานไปเลย ให้ดูการทำงานกันเลยครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 500,000 นะครับต่อรองนะครับ ต่อรองอยู่ที่หน้างานได้เลยนะครับผม ถ้าดูรูปโฉมก็อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการใช้งานก็โอเคนะครับ ฮัลโหล เอารถขึ้นเลย ยาอยู่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยไป นี่ครับ ดูการทำงานกันเลยครับ รุ่นนี้นี่เจาะดินแข็งดีมากเลยนะครับ อึดมากเลย เรื่องเจาะดินแข็งนี่อึดมาก เอา เดี๋ยวพามาดูปั๊มหน่อย คันนี้ปั๊มจะเป็นปั๊ม K3V ครับนี่ครับ เป็นปั๊มเรียบร้อยแล้ว เป็นปั๊มเกาหลีนะครับ K3V เร็วครับใส่ปั๊มนี้ไปเร็วนะครับปั๊มเดิมมันจะเป็นปั๊มไดกินนะครับ ปั๊มเดิมไม่ค่อยจะคล่องตัวเท่าไหร่แต่เรื่อง ขุดนี่สู้แข็งดีนะปั๊มเดิมอ่ะ ดูช่วงล่างกันหน่อยครับ โอ้โซ่ใหม่ครับ สียังไม่หายเลย โซ่ใหม่ roller ไม่มีแตกครับ roller ดีครับ ไม่มีแตกเลยนะ นี่ครับ เฟรมสวย ใบแท็กก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าไม่ถือว่าหนาเท่าไหร่ วิ่งงานปากบ่อครับ วันนี้วิ่งอยู่คันเดียวเลยรับเหมาคนเดียวเลย นี่ โอ้ ทำไมควันดำจังเลย นี่ครับ สลักกุ้งกีก็มีรวมบ้างครับ เอวไม่มีรวมเลย เอวยังแน่นอยู่นะครับ โอ้ ตักดินนี่อุ้มดีมากเลย ไป เดี๋ยวพาไปดูเครื่องกันหน่อยครับ กอดมาแต่ ถูกไหม
บาชบ
กอดไอ้ลอยมาแต่ กอด เดี๋ยวดูความแรงของปั๊มหน่อย นี่ครับ เดินบ้างเดิน เดิน โอเคครับ ฮะ เต้บอดิลองบอลเลิงมือตรงมือ นี่เดินเดินตะเลิงนี่มือ
เราเริ่มพูด
<coughs> ก็เลย นี่ไง ทำไมจะขึ้นไม่ไหวเนี่ย ทำไมจะขึ้นไม่ไหว นี่เห็นไหม นี่ แค่สักอย่าง คันนี้ขายอยู่ที่ 500,000 ต่อรองนะครับ ต่อรองได้ครับเอกสารอินวอยครับ คันนี้เอกสารอินวอยนะครับ นี่ ปั่นให้ดูเลย สนใจก็โทรติดต่อมาได้นะครับ อยากดูรถก็มาคุยมาต่อรองกันที่หน้างานอะไรนะครับ เจ้าของบอก ถ้าคุยถูกใจถูกคอกันนี่ยกไปเลยครับ นะครับ ถ้าถูกโฉลกกันนี่ ยังไงก็ขายครับ คนเราถ้ามันถูกโฉลกกันนะครับคุยกันไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกโฉลกกันนี่คุยกันยังไงก็ไม่จบครับ โอเคครับระบบ A ก็มี หมดนะครับระบบ A หมดเดี๋ยวดูช่วงล่างกันก่อน โซ่ โอเคโซ่ใช้ได้ โซ่ใหม่เลยนะเนี่ย roller 1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้ roller ไม่มีแตกครับ ดีครับ นี่ครับ ล้อนำยังดี ล้อนำยังสวยอยู่เห็นไหม ร่องมันยังสูงอยู่เนี่ย ล้อนำนี่รู้สึกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะเนี่ยสียังไม่หายเลย นะครับ มาดู sprocket กันหน่อย นี่ sprocket โอ้ sprocket ก็ยังดีครับนี่เห็นไหม น่าจะเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันนะเนี่ย ช่วงล่างโอเคเลยนะครับโซ่ฝั่งนี้เปลี่ยนมาใหม่นะ สียังอยู่เลยนะครับ roller ไม่มีแตก ไปดูฝั่งนู้นกันหน่อย ฝั่งทางนี้เป็นยังไงโอ้ทางนี้ก็ดีครับ sprocket เห็นไหมครับสังเกตดูสิครับยังไม่มีความคมเลยเห็นไหม น่าจะเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกัน โซ่ยังดีครับฝั่งนี้ก็โซ่ยังดี แต่ฝั่งนี้โซ่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่สวยอยู่นะครับ roller ก็ไม่มีแตกฝั่งนี้โอ้โห เจ๋วเลยครับ roller ก็ไม่มีแตกนะนี่ ดูสิครับ บูทฝั่งนี้ก็ มีสึกหน่อยแหละ นี่ บูทมีสึกหน่อยครับ มาดูล้อนำกันหน่อยสิ ล้อนำก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ สียังไม่หายเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องกันหน่อยไป เอาให้มันเห็นจะกันไปเลย นี่ บูมก็มีปะนะครับตรงนี้ ปะตรงนี้ก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่าสีเขาไม่ได้ทำแค่นั้นแหละ ถ้าเราเอาไปเก็บสีอะไรใหม่มันก็สวยแล้วนะเนี่ย ครับ นี่ มาดูข้างบนดิ หัวเก๋งยังสวยอยู่เลยครับ หัวเก๋งยังเลี่ยมๆเก่านอกอยู่เลยนะสวยอยู่นะ แอร์ control ตรงนี้ โอเค แอร์ก็มีซึมบ้างนะครับ ตามสภาพรถนะครับ ใช้งานหนักใช้งานทุกวัน ก็ถือว่าไม่ไหลเลยนะก็มีซึมๆนะครับ มาดูเครื่องกันหน่อย นี่ครับเครื่อง ก็เดินนิ่งอยู่นะครับ เดินนิ่มอยู่ เครื่องโอเคครับเดินนิ่มอยู่ครับ เดี๋ยวลองถอดตัวนี้ดูว่าอ่อนไหม โอเคครับ เครื่องดีครับ ไม่มีไอออกเลยนะ ไม่มีไอออกเลยนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ขนาดใช้งานแบบทั้งตักทั้งวันแล้วเนี่ย ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยไม่ใช่สตาร์ทใหม่นะ โอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งสตาร์ทนะครับตักทั้งวันวันนี้ รถคันนี้ ระบบแอร์มีครบครับ นี่ครับ สายพานตรงเปี้ยเลยเห็นไหม ถือว่า โอเคเลยนะครับ กรองอากาศมีกรองแก้วดักฝุ่นด้วย ตัวนี้ดักฝุ่นดีมาก จบ ไปเดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อย ซีลกระบอกก็ยังโอเคครับใช้ได้อยู่ครับ นี่แค่ซึมนะครับแค่ซึมเฉยๆ อันนี้แค่ซึมเฉยๆยังไม่มีไหลลงมานะ ถ้ามันหนักจริงมันต้องไหลลงมาแล้วมันต้องเปียกแล้วครับนี่แค่ซึมเฉยๆนะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ มาดูในเก๋งกันสิ โอ้โห ในเก๋งทำไมเบาะทำไมหวานแหววจังเลยอู้ อันนี้ครับอุปกรณ์ยังมีครบอยู่เลยเนี่ย อุปกรณ์ยังมีครบอยู่เลยครับ นี่ อุปกรณ์ครบครับ เหมือนเก่านอกเลยนะเนี่ย ฝาครอบมีครบ อู้ นี่ ช่องระบายความเย็นเอ ติดมาเดิมๆครับ จากรถเลยเห็นไหม นี่เปิดแอร์น่าจะอยู่ข้างหลังตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้ นี่ครับ โอ้แอร์เย็นมากเลย โอ้ แจ๋ว มาดูซิระบบข้างหลังมันโอ้ ยังเดิมๆอยู่เลยครับเนี่ย นี่ติดมากับรถเลยนะเนี่ย นี่ครับ โอ้เป่าใส่ตัวเลยเย็นมาก ไฟติดไหม ไฟไม่ติดนะ ข้างในก็ยังสวยอยู่ครับหัวเก๋งข้างใน นี่ สวยอยู่ ปุ๊บ เจ้าของมี2 คันครับ อยากขาย อันนี้ปุ่มอะไร
เร่
ไหนอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ดังเลย <coughs>
ปุ่มไฟชาร์จครับปุ่มเกความร้อนปุ่ม
ปุ่มเตร อันนี้
ไฟชาร์จ
ไฟชาร์จ <coughs> นี่เกียร์ความร้อน
นี่
เกียร์ความร้อนครับ อุปกรณ์อยู่ครบหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ ยังสไตล์มาเดิมๆเก่านอกเลยนะ เอกสารอินวอยเนาะ สารอินวอยครับคันนี้ครับ อันนี้ก็ ตัวโยกตัวเดินนะครับ เอกสารอินวอยครับผมสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 500,000 ต่อรองนะครับ ถ้าคุย ถูกใจถูกโฉลกกันก็ไม่ยากนะครับ ยกกลับได้เลยนะครับ
អានោះរត់ដូចតែឈិរណោះទេតាចាស់ចុះ
สภาพก็ มีผุตรงนั้นก็เอาไป ไม่ต้องซีเรียสครับรถใช้งาน ให้ติดใช้ได้ระบบดี จบ โอเคครับ เอา ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับอยู่ที่เบอร์โทรผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม 500,000 ต่อรองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ